โอ้โหกำลังหิวเลยแม่ขอบคุณครับอะไรครับ
นี่ ที่บ้านทำกิจการที่บ้าน
นี่คืออะไรแม่
สาคูไส้หมูไส้หน่อไม้
มีหน้าร้านไหมเนี่ย
ขายอยู่ที่บ้าน
ขายหน้าบ้านเลยเหรอ
ที่บ้านเราทำอยู่
โอ้ลาปากแล้วเราอ้าวสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับเห็นผมทางไหนอะพี่
อ่าทาง TikTok ครับแล้วอ่าพี่อธิบายดี
ไหน
อ่าบอกจุดจุดไหนที่รถมีปัญหามีอะไรเงี้ยพี่บอกหมดจริงใจดีผมเลย
อืม
ตัดสินใจมาดูของพี่เลยครับ
วันนั้นน้องโทรมา
ใช่ครับ
บอกว่าพอดีพอดีรถคันเก่าเสียหาย
ใช่ครับ
ต้องการจะเปลี่ยน
ครับ
อยากจะได้รถคันหนึ่งไว้ใช้หนูใช้เยอะนะเหมือนกับเป็นเซลล์นะใช้รถเยอะ
ครับ ครับ
ก็เป็นห่วงน้องเป็นน้องผู้หญิงโทรมา
ครับ
ดูรถอะไรเป็นไหมเขาบอกแฟนเป็นเซลล์ขายรถอีกบอกเอองั้นมาดู
ครับ
อย่างนั้นก็ยังดีที่แบบยังมีคนดูเป็นแล้ววันนั้นมาดูก็จะมีสองคัน
ครับ ใช่ครับ
ก็ดูเปรียบเทียบกัน
ใช่ดูเปรียบเทียบกัน
แล้วก็พาไปลองขับคันนู้นก็ไม่ได้ลองขับใช่ไหมแต่ดูแล้วแบบ
ไม่ได้ลองไม่ได้ลอง
โอเคคันนี้มากกว่า
ครับโอเคคันนี้มากกว่า
ก็ตัดสินใจคันนี้
ใช่ครับ
คันนี้ก็อย่างที่แจ้งก็จะมีเรื่องเลขไมล์ที่มันไม่ตรงนะครับส่วน
อ่าครับ
body ไม่มีชนนะเครื่องเกียร์รับประกันให้ปีหนึ่งหมื่นโลวันนี้ก็มานัดรับรถเดี๋ยวไปตรวจรถกันว่าตรงตามปกไหมไปลองไปดูลองไปดูครับ
ใช่ ได้ครับ ได้ได้ ครับ
ตรงไม่ตรงไม่รู้อะเอาพวงมาลัยมาแล้วอะ
ครับเอามาแล้วเอามาพวงมาลัยมาแล้ว
แล้วก็โอนตังมาแล้วด้วยนะเชื่อเลยว่าเดี๋ยวไปลองขับแล้วจะชอบเพราะว่ามันมันจะสูงกว่าคันเก่าคันเก่าน่าเป็น Civic เอฟ ซี
ใช่ Civic เอฟ
ใช่ไหมเอออันนี้ไม่สูงแต่ถ้าจะดีกว่า
ซี ครับ ครับ
ลองตรวจสอบอีกทีหนึ่งว่ามีอะไรต้องแก้ไขเพิ่มเติมไหมนะครับวันนั้นมีรายการอะไรให้พี่เก็บนะ
ได้ครับได้ครับ อ่าเบาะพี่
เรียบร้อยไหม
ครับเรียบร้อยพี่
อ่าลองตรวจสอบดูแล้วมีอะไรอีกไหม
ครับ สปอยเลอร์หลังหลังคา
อ่าสปอยเลอร์หลัง มันจะเป็นเป็นยังไงตอนแรกอ่ะเป็น
มันจะเป็นด่างๆดวงๆครับพี่
อ่า
สีมันจะด่างๆดวงโอเคครับ
อ่าตอนนี้ก็เก็บแล้วมีอะไรอีก
ครับ แล้วก็ไฟสองป้าย
อ่าไฟสองป้าย
อ๋อโอเคครับสวยถูกใจเลยครับครับ
ฝากด้วยนะครับถ้าเกิดใครหารถยนต์มือสองฝากฝากช่องทางพี่ด้วยแนะนำให้พี่หน่อย
ได้ได้ครับพี่ได้ครับ
นะครับคนใกล้ๆกันอ่างทองพี่คนสุพรรณ
ครับได้ครับ
ก็บ้านเดียวกันหรอมั้งมัน ห้าสิบโลก็ห้าสิบโลก็ถึงแล้ว
ก็ติดเขตติดต่อกันเลยใช่ครับเขตติดต่อกันเลย
นะครับ
ครับ
ก็น่ารักมากยังมาอุดหนุนถึงนี่นะครับวันนี้สรุปรับไหม
ครับ รับครับพี่รับรับ
งั้นพี่ขออนุญาตถ่ายรูปเก็บความจำหน่อยนะ
ได้ครับ
โอเค
โอเคครับครับ
มาหนึ่งสอง โอเคขอบคุณนะครับมีปัญหาอะไรโทรหานะพี่ดูแลให้ปีหนึ่งหมื่นโลนะ
ครับ ครับครับสวัสดีครับ ได้ครับได้ครับ ได้ครับพี่
นะพ่อนะมีอะไรให้โทรหาเลยนะ
ได้ครับ
คนบ้านเดียวกัน
ครับ
โอเคก็ปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันที่เก้าเดือนเก้าเลิกพิฆาตขับและรวยอย่างเดียวนะครับนี่คันที่สองของวันนี้นะลูกค้าก็ดูเราผ่านช่องทาง TikTok มานะครับมาจากอ่างทองซื้อสดไม่แวตโอนให้ฟรีนะครับใครอยากได้อะไรดีต้องที่นี่รถบ้าน Market-boyza ขอบคุณครับ